นหมุนหมุน ไปไหนแล้ว
นู่นนู่นหลบน้ำหลบน้ำใส่ใหญ่หลบน้ำหลบน้ำโอ้ย
หลบน้ำ
หลบน้ำหลบน้ำ
เรียบร้อยเปียก
หนาวไหม หนาวไหม
มาดูช้างน้อยอาบน้ำครับ
ลงไป เร็วๆพอรีบอาบให้หมุนไป หมุนมา
หมุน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  ช้างน้อยอาบน้ำครับผม หมุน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  อาบแล้วครับ วันนี้อาจจะ ไม่ต้องใส่กระมังนะครับเพราะว่าอากาศเย็น อาจจะเปียกๆหน่อย หมุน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  อ่าเดี๋ยวรถถัง รถถังยังไงต่อ
เฮ้ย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  เฮ้ยรั่วเลยสายยาง
เดี๋ยวรถถัง รถถังรถถัง
เกดไปไหน ครับเกด
ครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้ เปียกเรียบร้อยแล้วครับช้างน้อย
ไม่หนาว
อืม เปียกเรียบร้อยแล้ว ปกติเขาอาบน้ำเขาจะหยอกกันนะแต่วันนี้เขาไม่หยอก วันนี้ช้างน้อยอยู่คนละมุมเลย
เดินเดินมาผ่านนี่เดิน เดินเดิน มาผ่านนี่หน่อย
ไม่ยอมกันครับ ต่างคนต่างอยู่อ้าว เปียกแล้ว อ้าวล้างคอกเมื่อเช้าเขาไม่ล้างอากาศหนาว เขาล้างคอกนะ
เร็ว
ล้างคอก
ไปไหน มาผ่านผ่านมาดิ
อ่ะดึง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 อ่ะดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว
เร็ว
ดึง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 
เร็วปัดก่อน
ดึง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 
เป็นยังไงเยอะ
ดึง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 
นั่งลง แม่ลง ลงลง แม่ลง ลง แม่ลง ลง ลงดิ
น้ำพระเกศนะคะ น้ำพระเกศกับรถเข้า
ลงดีๆเลย อย่านะ ลงดีๆลง
กำลังอาบน้ำให้แม่เกดนะครับ บอกให้นั่งก็นั่งฟังดีจังเลย
ลงดีๆเอาเลยนี่ ลง ลงดีๆ ลงดีๆ ลงดีๆดีๆ ลง
อ่าลุกแล้ว
เดี๋ยวนะ
ถังกับแม่เกดนะคะ
ครับรถสูง
คนแล้ว
ครับ ลงสูง ครับ ลงสูง ลงไปลง ครับ ครับ ลงสูง มาครับ เรือ ลงสูง ลง ครับ
สวัสดีครับคุณรัตนากร อ้าวนี่ฮะยามเย็นช้างน้อยอาบน้ำ
ว่ามึงไปสายยางมันนี่เดี๋ยวกูดึงออกก่อนโอ้ดึงยาง
เดี๋ยวโป๊กก็ทำให้มา
เล่นน้ำให้พ่นมาตั้งสองรอบ
ชอบ แล้วเป็นเด็กที่อาบน้ำเป็นด้วย อาบน้ำเป็น อาบน้ำตัวเองเป็นด้วย
โอ้ย
สั่งสั่งคนบ้าง
พ่นได้ปะ
คน
นั่ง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 
เก่งไม่ต้องพ่นมันหนาวเดี๋ยวไม่สบาย ไม่สบายมาเอาเลย เนี่ยโดนเลยรถเล่นสนามเนี่ย รถเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เอ๊ะหัง ยัง
โอ้โหเป่าใส่ ช้างน้อย
เดินเดินเดินยัง เลยพอแล้ว งานแล้ว เฮ้ย ไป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 
อ่ะนี่ครับบรรยากาศร้างคอกอาบน้ำให้ช้างน้อยช้างใหญ่